สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับพบกันเช่นเคยครับกับผมพี่อาร์มคนรักรถนะ วันนี้เราจะมาฟอกเบาะกันนะครับ เบาะก็จะสกปรกนะฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะทำการฟอกกันใหม่ทั้งคันเลยนะครับ นี่นะฮะ แผงประตูจะสกปรกแบบนี้นะครับ เบาะนี่ฮะเบาะก็จะเขอะอย่างนี้เลยนะฮะ นี่นะครับเห็นไหม คราบสกปรกนะครับจะเยอะมากนะฮะสำหรับรถที่ อ่าไม่ค่อยได้ดูแลความสะอาดนะครับพวกนี้จะเป็นคราบขี้แว็กผสมกับคราบฝุ่นนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาจัดการเอาออกกันครับผม อุปกรณ์ก็ประมาณนี้นะครับผมไม่มีกั๊กนะฮะเผื่อท่านใดอยากเอาไปทำเองนะครับ เนี่ยเอลเซียแล้วก็แปรงแล้วก็ ผ้านะครับฟองน้ำนะมีแค่นี้อุปกรณ์เดี๋ยวไปดูกันครับ เนี่ยครับอันนี้คือยังไม่ได้ฟอกนะเดี๋ยวผมให้ดูก่อน นี่นะคราบมันก็จะอย่างนี้นะครับอ่า เดี๋ยวมาดูฝั่งที่ผมฟอกเสร็จแล้วนะฮะ นี่แหละครับ เห็นไหมครับต่างกันมากฮะคราบแทบไม่มีเลยนะ นะครับ สนใจเทคนิคดีๆอย่างนี้ก็ติดตามเพจผมไว้นะครับติดตาม Facebook ผมไว้ได้นะฮะ สวัสดีครับ โอเคครับผมหลังจากฟอกเสร็จนะฮะเดี๋ยวเรามาดูผลงานของเรากันนะ นี่ครับประตูก็นี่คราบสกปรกหายหมดแล้วนะ นะครับ นี่ครับสะอาดนะคอนโซลใหม่กิฟนะครับแล้วก็เบาะเนี่ยนะฮะ เบาะก็ไม่มีคราบหลงเหลือแล้วนะครับ คันนี้ผมฟอกใหม่หมดเลยนะ ยกเว้นแต่ ฝ้าเพดานนะฝ้าเพดานยังไม่ได้ฟอกนะครับเพราะว่า มันไม่ทันนะแดดหมดก่อน นี่นะครับเบาะ ผลงานเรานะฮะ ครับเห็นไหมครับแผงประตูก็จะสะอาดเอี่ยมแบบนี้นะฮะ นี่นะครับ รถก็จะใหม่กิ๊บๆแบบนี้เลยนะฟอกทั้งคันเลย นะครับโอเคครับผมสนใจเทคนิคดีๆนี้ก็ติดตาม Facebook ผมไว้ได้นะฮะ สวัสดีครับ